ວ້າວ เห็นบ่ผู้ชม กำลังส่งกลิ่นหอมเนาะ หอมฉุยๆเลย ได้ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ตำแจ่วจ้ำจักบาทเด้เนาะ ตอนนี้เครื่องที่เราตำไว้ก็เอาลงแล้วเนาะ ซิดน้ำปลาใส่หน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง เพื่อให้เวลาปิ้งมันจะเหลืองงามเนาะ แล้วก็เอือบให้คนให้เข้ากัน เครื่องปรุงที่เราตำใส่เมื่อกี้นี่แหละเนาะ ก็มีหัวกระเทียม มีฮากผักหอมป้อม แล้วก็มีพริกไทย เกลือ แป้งนัว ก็ปิ้งแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลาย แต่ว่าแซ่บแน่นอน ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้ฝนกำลังตกเนาะ
ตู้แว่น
ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง
<laughs> ฝนกำลังมา ฟ้ากำลังมา ไข่หลัง ไข่หลังนกกระทา โลหนึ่งแสนห้าพุ่นเด้นี่ เจ้าขายนี่ โลแสนห้าหรือว่าห้าร้อยบาทพี่น้อง เขาเจ้าแกะออกไปขาย อันนี้เราซื้อเป็นโตมาเนาะ เพิ่นลกขน เพิ่นลกขนให้ มีแต่เอามาคั่วเอง มาคั่วเอง เอือบเอง ข้างบ้าน ข้างบ้านของตู้แว่นเพิ่นเลี้ยงนกกระทาขาย เพิ่นพอดีเพิ่นลก ตู้แว่นก็เลยไปขอซื้อนำเพิ่นห้าโต มาปิ้งเนาะ เราเอือบปลาไว้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวถ่านติดแล้วเราก็จะมาปิ้งเลย
อ่า ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนการปิ้งแล้วเนาะ
ฝนก็กำลังตกฟ้าลมแล้ว อันนี้กั้นไว้ <laughs> กั้นฝนฟ้า พี่น้อง อันนี้มันไต่มัน ตู้แว่นเฮ็ดเสียบไว้ มันมันน้อยเนาะ ว้าว เห็นบ่ผู้ชม กำลังส่งกลิ่นหอมเนาะ หอมฉุยๆเลย ได้ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ตำแจ่วจ้ำจักบาทเด้เนาะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตำหมักแตงแล้วก็ปิ้งนก อืม ซิมก่อนเด้อ แล้วก็ฮ้อนๆ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ตู้เต้กำลังตักข้าว มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง ขอกินข้าวกันเด้อ